เกุ้งไอ้น่ขะเรามื่อหนื่มึงให้เออมึงให้เออบล่าบ่โบลาบ่ลาบ่เมนจ้าแล้วบ่เมนนเขมินจ๋าะ เอลลอก็ฝาละทีนี้นองที่แกม้มใจยอย่ะไมเมเงนี่ริมาฮามิดปังโยจางเงี้ยละ่ะทะเลละ่ละแดดล่ะไม่เจออุจุมละ่ะซุนจุ๊งปังจันซุนจุ่บปังพงมีเรือบ้าซุนจุ๊งปังจนันใช่ไหม

อังเข้านายจะจุดบังสิญญุบอังเข้าบอจานยงมัเลยจุงปัองาอา,าจารย์งมัน我不加我不加อู่ฮงแท้เราปานตังละ่ะเพนตังละ่ะเออรวมอุจุมเนี่ยคุณเอชิ้งจึงจ้าะอุจุมเนี่ยอูจุมแท้เพนตังเดโอ,อ,อ,อ้ยโอ้ย

ຊຶ້ງຈຶງປັງນະຈານີ້ຊຶ້ງຈຶງປັງນູອາຄູນູຂອງລະບານບານໍອຸຈຸມນໍຊຶ້ງຈຶງອະມັງເຮຈັງນະອຸຈຸມໃນຄຸງເອງອຸຮົງນໍຫັກຫຼົງເຮຈັງແຮປັງລະຈັງອນນົນຄຸຈ້າພອງນີ້ເດຈານຸນນໍພອງເກີດບາໃນຮົອືຄອືອອີມນລັງກຈ